เห็นชัดบ่ ขอบหูคลิปหูเป็นยังไงหรือว่าไอ้ขอแข้งขาเป็นยังไงครับ เอาคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
ลูกไอ้อันดามันครับ ลูกสาวอันดามัน
ลูก DB 1/201นะครับจักเดือนเหรอครับนี่
ลูกประมาณ7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับมีใบมีหลอดไห้อยู่เนาะครับเนาะ
มีครับมี
เขานี่เฮ็ดไห้เลยเด้อครับพี่น้องครับนี่เนื้อหนังถือว่ากะแดงๆดีจนๆดีนะครับ เด้อเอาจะพาเบิ้งนมก่อนนี่ท่านี่ก็น่าจะเห็นชัดนะครับนมสีหัวจิ้มดำๆนี่แหละพี่น้องครับ นี่ส่วนท้ายของหางของลูกไปหาแผ่นหลังเป็นยังไง ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนี่มาเบิงมาเอางัวนะครับพี่น้องครับจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อซึ่งตรงนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวจาก คอกวัวชินจังนะครับพี่น้องครับ พิกัดกะอยู่ที่บ้านลานตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มีมาให้พี่น้องหลายอยู่ครับพี่น้องก็จะเป็นวัวท้องวัว แม่ลูกนะครับพี่น้องครับมีแพ็ก2ได้3น้ำเด้อครับเด้อนี่แหละหรือผู้ใดอยากจะได้งัวนี่ครับบดๆแบบนี้เนาะ หรือแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ นี่ราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะสิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะ ว่าตัวใดน่าสนน่าเลี้ยงนะครับพี่น้องครับแพ็ก2ได้3คือคู่ไหนเนาะ จะพามาพูดคุยกันนะครับก่อนอื่นกสิพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับของว่าชินจังครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมมานิดพูนผลเด้อครับ
มานิดพูนผลเป็นเจ้าของงัวอยู่นี่นะครับเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องเอา ก่อนอื่นนะครับพี่น้องครับ กสิพาเบิ้งตัวแรกตัวนี้กันเลยนะครับเด้อนี่แหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตัวนี้รายละเอียดของงัวครับผม
ตัวนี้งัวท้องครับท้อง7 เดือน
เป็นวัวท้อง7 เดือนเลยเด้อพี่น้องครับ
ครับ
งัวท้อง7 เดือน
ท้องกับพริกแดง
ท้องกับ SK581 พริกแดงนะครับนี่แหละเบิ้งทายยางไปน้ำเลยครับพี่น้องครับอันนี้มีใบมีหลอดไห่อยู่นะครับเนาะ
ครับ มีอยู่ครับ
อันนี้มีใบมีหลอดไห่ทุกตัวอยู่แม่นบ่ครับ
ครับมีครับ
มีทุกตัวนะครับตัวนี้ส้นสูง
ตัวนี้ก็ตรวจ ท้องนะครับ
อยู่เท่าไหร่ครับเดี๋ยววัดไป
ส่วนสูง140ครับ
ประมาณ140นะครับพี่น้องตัวนี้ท้องประมาณจักเดือนเหรอครับนี่
ครับ 7 เดือนครับ
โอ้ท้องใหญ่7 เดือนแล้วพี่น้องเป็นท้องตัวที่ไหนครับ
ท้องที่2ครับ
ท้องที่2นี่แหละพี่น้องเอาเครื่องบดเครื่องดำก็ถือว่าเต็มทุกส่วนคือกันแหละตัวนี้เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท้องที่2พริกแดงว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
69,000ครับ
69,000เด้อครับพี่น้องครับงัวสูง
ต่อรองได้ครับ
140ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละเครื่องดำๆนี่แหละครับ 69,000ได้วัวท้องนะครับมักแบบนี้เมาเลยอันนี้ราคานี่เขารวมส่งน้ำบ่ครับ
รวมส่ง100 กิโลครับ
รวมส่ง 100 กิโลเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละเอาผมสิเบิ้ง
100 กิโลเมตร
การเดินการยางให้ก็บ่มีปัญหากับตำนี้ค่าทุกค่าถอนนะครับ 69,000เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เบอร์โทร092ครับ 479 3004 อีกเบอร์หนึ่งครับ 087 505 1483
หรือผู้ใดอยากติดต่อทาง Facebook นะครับ
เฟซบุ๊กมานิตพูนผลครับ
มานิดพูนผลนะครับไลน์ก็ใส่เบอร์ไหนครับไลน์เบอร์แรกหรือเบอร์
ไล่ทั้งสองเบอร์เลยครับ
ทั้ง2เบอร์นะครับพี่น้องก็สามารถทักมาได้นะครับเด้อช่องทางใดที่สะดวกนะครับพี่น้องสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถทักไลน์ทักเฟซไปได้นะครับเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ไม่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
ครับบ่มีครับ
นี่แหละส่วนหน้าพี่น้องครับอันนี้ง้อเฉียงเชียงนิ่งๆนะครับเด้อยืนยกดีๆครับผมเดี๋ยวจะพาดูข้างหน้าดำๆเห็นชัดแล้วแล้วก็นี่เบื้องเล็บเบื้องกีบ อันนี้นมก็บ่มีติ่งหรอกเนาะครับเนาะ เอามักตัวนี้มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ มาชมเลยนะครับเนาะ อ่ะนี่ อยากได้แบบนี้แผ่นหลังเป็นไงครับ ตัวเต็มดีนะครับเด้อนี่ส่วนไทย 69,000มาเอาครับเอาเบิ้งมุมกว้างๆครับพี่น้องครับตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนมาเลือกมาชมเอาเนาะ หรือว่าผู้ใดรอคอยอยากจะได้ในส่วนของแพ็ก2ได้3เนาะก็จังไปเบิ้งกันเดามักกะมาเบิ้งอยู่หน้าคอกอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวต่อไปครับผม
ครับแม่ลูกครับ
วันนี้เป็นแม่ลูกถือว่าเป็นง้อโบที่เฟรมใหญ่เด้อครับเด้อ
เดี๋ยวผมไปไล่ลูกแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเลยไล่ลูกมาให้นะครับพี่น้องครับซึ่งการถ่ายคลิปของ Boonchoo Channel ก็ที่เอาแบบตามธรรมชาติครับหมายความว่าง้ออยู่จังใดก็ให้มันอยู่จังสั้นแหละครับพี่น้องครับค่อยๆเบิ้งใส่กันไปเอานะครับเนาะเป็นแม่ลูกเด้อนี่มีหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ตัวแดงๆตัวนี้แล้วก็มีง้อขาวนะครับเนาะ
ไปไป
มาลูกมาเร็วเดี๋ยว
ไปไปหาแม่เร็ว
นี่นะครับพี่น้องครับจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเด้อพี่น้องจะได้เห็น คลิปใหม่ๆก่อนใครเลยอันนี้คือไอ้ลูกแดงนี่เป็นลูกของแม่บดเมื่อกี้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะไล่ไปใส่กันให้เบิ่งนะครับเนาะ
นะครับลูกมัน
ลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่
ลูก5 เดือนครับ
หาเดือนนะครับพี่น้องครับลูกของพอตัวไหนครับนี่
ลูกมันบ่มีใบครับลูก น่าจะเป็นลูกโค้มโตมากครับ
น่าจะเป็นลูกโค้มโตนะครับแต่ว่าแม่นี่ก็สูง150บวกแล้วล่ะพี่น้องครับ
ครับ
แม่ผสมไปครับนี่
แม่ยังครับ
แม่ท้องว่างอยู่ลูก5 เดือนนะครับพี่น้องเป็นลูกตัวเมียนะครับเด้อ ลูกที่ใดครับที่ยืนอยู่น่ะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่2นะครับก็แสดงว่าลูกจะไปดีก็เป็นลูกตัวที่3นะครับเด้อนี่
ครับ
นมซีหัวนี่ครับพี่น้องเห็นชัดบ่ หางยาวๆบ่มีดังบ่มีแซมนะครับเนาะอยากได้มากเลย นี่จะพาเบิ่งลูกทั้งนี้ครับพี่น้องเอา ตัวเมียลูกคมโตนะครับเนาะเห็นชัดบ่ ขอบหูคลิปหูเป็นยังไงหรือว่าไอ้ขอแข้งขาเป็นยังไงครับ เอาคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
คู่นี้ว่า72,000ครับ
72,000นะครับพี่น้องครับลูกตัวเมียนะครับแดงดีเป็นงัวแม่บดนะครับเนาะ เอาผู้ใดอยากจะได้เห็นแล้วญาติหมอท่านเพิ่นกับโทรก่อนเลยครับพี่น้องครับ พูดคุยต่อรองได้นะครับเด้ออันนี้เพิ่นส่งฟรีให้100 กิโลอยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ อยากจะได้แบบนี้มาเลยคู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
ตำหนิบ่มีครับ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละ เดี๋ยวจะให้เบิ้ง ส่วนหน้านะครับพี่น้องครับ ของแม่เพิ่นนะครับเด้อ นี่ นะครับเด้อส่วนหน้าแล้วก็เบิ้งส่วนท้ายของลูกเพิ่นน้ำนะครับ นี่แหละพี่น้องครับลูกก็สิสูงประมาณ120กว่าเด้อครับพี่น้องครับแม่นี่150กว่าแล้วนี่ เบิ่งเอา72นึงนี่ครับพี่น้องนี่ว่าตัวแม่2ตัวครับผม นี่ลูกไอ้แม่อีกก็น่าก็เสียผสมได้เลือกพอดีๆใส่เอาพี่น้องครับลูกก็สิออกมาใหญ่อยู่ดอก นี่ นี่เด้อ
ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงครับเพิ่นว่าท่านได้ผสม
นี่นะครับ เอา มาเอาเลยนะครับพี่น้องครับซึ่งงัวอยู่นี่จากคอกวัวชินจังนี่พี่น้องผู้ใดอยากจะได้แบบใดสั่งได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับได้
หามาให้ได้ตลอดแล้วก็ โทรมาได้ตลอดนะครับเด้อแม่นบ่เห็นชุดนี้เพิ่นก็มีมาให้ตลอดนะครับพี่น้องครับก็สิมีงัวแบบนี้แหละ นี่ สีดำนะครับพี่น้องครับลูกเอาไปแล้วบ่มีขาโทขาถอนดอก 72,000 ครับพี่น้องเดี๋ยวหลายคนอาจจะเบิ่งกีบเล็บนะครับเนาะนี่ กีบเล็บบ่ยาวเด้อครับพี่น้องเด้อกีบดีๆอยู่ครับผม มาเลือกมาชมมาเลยเห็นชัดไหมครับพี่น้องครับ เอา นี่นะครับเด้อนี่แหละส้นหนาหูบ่ยาวนะครับง้วนิ่งๆเชื่องๆตัวต่อไปครับผม
ครับมาคู่หน่อยครับ
คู่น้อยนะครับง้อน้อยหลายอยู่เด้อครับพี่น้องนี่มันไปเล่นน้ำกันอยู่พุ่นเนาะก็เป็นธรรมชาติของวัวเล็กวัวเด็ก
แม่ลูก เต็มหน่อยกว่าตัวเมื่อกี้อยู่
นะครับพี่น้อง นี่เบิ่ง งัวน้อยบักหลายนะครับเด้อพี่น้องนี่จังโตล้นๆนี่จากคลิปก่อนบ่รู้ว่าเพิ่นขายไปบ่ นี่นะครับอยากได้มาเอาพี่น้องครับ คู่น้อยกับตัวนี้แม่นบ่ครับ
นะครับเป็นโคมที่สองนะครับตัวเหลืองนะครับ
โอ้คม นี่นะครับเด้อลูกเนี่ยจะออกเป็นสี เบ็ดขอบเปลือกนะครับพี่น้องครับเกิดจากแม่เท่าบดอันนี้เบื้องเราได้เป็นลูกแรกนะครับง้อยังแม่ยังสาวๆอยู่แม่ก็จะสูง140กว่าเลยเด้อพี่น้องครับ
ครับ 140
140บวกนะครับเนาะลูกตัวเมียเด้อครับพี่น้องนี่ จิ้มดำๆนะครับเนาะ นี่แหละ แม่นี่ผสมไว้ไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่ได้ผสมนะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างหน้าตาด้านข้างด้านนี้เนาะ ให้พี่น้องทายในใจครับพี่น้องจะถูกอกถูกใจบ่ราคาที่เพิ่นจะเปิดต่อไปนี่คู่นี่ทั้งของว่าชินจังว่าเท่าไหร่ครับ
59,000ครับ
59,000เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
แม่โบดลูกแดงเนาะนี่แหละส่วนหนาของลูกคุณเป็นยังไงครับเบิ้งเอาพี่น้องให้เบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับผม นี่ ดูนะครับเนาะ ดูเล็บนะครับเนาะแผ่นหลังงัวน้อยเป็นยังไง สูงกับ420กว่านะครับใหญ่ก็โตเมื่อกี้อยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ เอานี่แหละ59,000เด้อครับเด้อมักน้ำมาครับ นี่เราจะพาเบิ้งลูกของไอ้เบิ้งนมของแม่มันครับพี่น้องซี่หัวนี่แหละ นี่ด้านข้างด้านนี้ นี่นะครับเบิ้งมุมนี่พี่น้องมุมกว้างๆมุมนี่ เป็นยังไง59,000นี่พอเอาปะครับ นี่ นี่เด้อด้านข้างนะครับนอกของลูกเพิ่น จิ๋มเป็นยังไงแล้วก็ ในส่วนของหน้าแม่นี่เป็นยังไงพี่น้องครับนี่ดูเอาเลย งัวเชื่องๆนะครับพี่น้องครับแข้งขาดำกาลิบดีๆด้วยครับเด้อ นี่ เอา มักแบบนี้ชอบแบบนี้มาเอาครับตัวคู่นี่กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีครับครูนี่
ไม่มีตำหนินมบ่มีติงนะครับเด้อพี่น้องแม่มันนมสวยๆเลยล่ะครับผมนี่สีหัว เอากีบเล็บแม่เป็นยังไงครับพี่น้องเบิ่งเอาใกล้ๆ จับได้โอ้พี่น้อง นิ่งรูปได้บายได้เลยแหละ หางกับบ่ดอกบ่ด่างบ่แซมครับพี่น้องครับ เอาเบิ้งชัดๆพี่น้องครับ จิ๋มเป็นสีจังใดก็ให้เบิ้งเอาเด้อครับเด้อนี่ นี่ชอบแบบนี้มาโลด สองตัวนี่ 59,000 นะครับ บ่ถึงตัวละ 30,000 หรอกพี่น้องครับ ตัวละ 20,000 กว่าครับ เพราะว่ามันต่อรองได้อีก น่าจะต่อรองได้หลายอยู่นะครับ ให้ได้เท่าใดว่ามาครับพี่น้อง นี่แหละ มีมาให้เด็ดๆเลยนะครับ ต่อไปครับ บัดนี้ครับ ตัวใดครับ
ต่อไปเป็นแพ็ค 2 แพ็ค 2 ได้ 3 ครับ
โอ้ แพ็ค 2 ได้ 3 เป็นคู่ไอ้แม่แดงนี่ครับพี่น้องครับ ซึ่งลูกตัวนี้ต้องบอกว่าตันๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งลูกก่อนเนาะ บ่รู้ว่าลูกพ่อใดเด้อ ตันคักๆ นี่
ลูกไอ้อันดามันครับ ลูกสาวอันดามัน
ลูก DB 1/201 นะครับ จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณ 7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับ ก็มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะครับเนาะ
มีครับ มี
เขานี่เฮ็ดให้แล้วเด้อครับพี่น้องครับ นี่เนื้อหนังถือว่ากะแดงๆดีจนๆดีนะครับ นี่เด้อ เอาจะพาเบิ่งนมก่อน นี่ ท่านี่ก็น่าจะเห็นชัดนะครับ นมสี่หัว จิ๋มดำๆนี่แหละพี่น้องครับ นี่ส่วนท้ายเงาหางของลูก ไปหาแผ่นหลังเป็นจังได เอา สูงก็น่าจะ 125 บวกเลยพี่น้องครับตัวนี้ นี่เด้อครับเด้อ เนื้อหนังอยู่ย่นบ่ แข้งขาขอบหูเป็นจังได เบิ่งเอาใกล้ๆนี่แหละครับผม นี่ เอาเบิ่งลูกก่อนนะครับเด้อ ลูกของอันดามันนะครับ วันนี้แม่ท้องกับพ่อใดครับนี่
แม่ท้องพริกแดงครับ
พริกแดง
จะเข้า 3 เดือนครับ
จะเข้า 3 เดือน อันนี้ตรวจท้องให้แล้วบ่ครับแม่มัน
ตรวจแล้วครับ
ตรวจเรียบร้อยแล้ว
มีไอ้ เพื่อนอหย่างไอ้คลิปตรวจท้องครับ
มีคลิปตรวจท้องให้นะครับพี่น้องครับ เอาแม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
133 ครับ
133 นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาตัวนี้เป็นลูกที่ใดครับ
ตัวนี้ตัวในท้องเป็นลูกที่ 3 ครับ
ลูกที่ 3 นะครับพี่น้องครับ เอานี่แหละส่วนท้ายนะครับเนาะ แม่เห็นบ่ การส่งลูกให้มาของอันดามันเมื่อกี้ตัวบักหนาบักตันครับพี่น้องครับ นี่แหละ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวสิไปไล่ลูก ลูกไปทางพุ่นแล้ว
ม้างคอกแล้วครับ
ม้างคอกแล้ว ทางมันหมุนไปกินหญ้าทางพุ่นพี่น้อง เอาเบิ่งไว้นะครับเด้อ ตัวเมื่อกี้ท้อง แล้วก็คู่นี่เมื่อกี้เท่าไหร่ครับนี่ ว่าเท่าไหร่
เปิดไว้ 89,000 ครับ
89,000 แพ็ค 2 ได้ 3 นะครับเด้อ เดี๋ยวจะให้เพิ่นไล่ไอ้ลูกไปใส่แม่ครับพี่น้องครับ มันหมุนมากินหญ้าอยู่พี้แล้ว รอดไปลูก รอดไปเร็ว นี่แหละ มาไหมลูก รอด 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 ปึ๊บ เออ นี่นะครับ นี่ผมสิทวนตัวแรกนะครับเด้อ นี่ตัวแรกกับแม่ท้อง ตัวนี้ พอดีไอ้คู่แม่ลูกตัวแม่กับ 82,000 นะครับเนาะ คู่นั่น 50,000 กว่า แล้วก็คู่นี้ 89,000 เป็นแพ็ค 2 ได้ 3 นะครับเด้อ เดี๋ยวจะเบิ่งใส่กันเนาะ นี่ ลูกตันดีๆครับพี่น้องครับ 89,000 นะครับเนาะ แพ็ค 2 ได้ 3 นี่แหละ ไปไหมลูก ไปหาแม่เร็ว เมื่อกี้เห็นตัวน้อยๆตัวนึงใส่บุพี่น้อง แล้วก็ เอาพี่น้องเห็นบ่แพ็ค 2 ได้ 3 บัดนี้ตัวนี้จากคลิปก่อนบ่ครับนี่
แม่นครับ
อันนี้ขายไปครับนี่
ขายแล้วครับ
โอ้
ปิดเบิ่งหันนี่ครับ
ปิดหัวโล้นสวยๆ ตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง อันนี้จบไปเท่าไหร่ครับนี่
จบอยู่ที่ 80 87 ครับ
87 80 กว่าเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนั้นเพิ่นฮ้องไว้น่าจะ 90 กว่าหรือ 95 เท่านี้แหละ
ครับ
จำบ่ได้ นี่จบไปแล้วเด้อครับเด้อตัวนี้พี่น้องครับ เอามีตัวใดแนะนำอีกบ่ครับ
ปิดท้ายตัวไอ้ลูก CY ตัวนี้นะครับ
ลูก CY เด้อครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวนี้เป็นงัวสาวเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ปิดท้ายลูก CY จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณ 8 เดือนครับ
ประมาณ 8 เดือนนะครับพี่น้อง ตัวนี้หนังอยู่หนังย่นนี่ดีครับผม เดี๋ยวสิพาไล่ไปเบิ่งทางนี้นะครับเนาะ เออ มันคนละตัวกับตัวเมื่อกี้เด้อพี่น้องครับ มันคล้ายๆ กัน ต่อตัวเมื่อกี้นี่สิตันกว่าเนาะ นี่ลูก CY นะครับพี่น้อง
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดให้ ตัวจังซี่นี่ว่าไปเท่าไหร่ครับ
55 ครับ
55 เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้ลูก CY เด้อครับเด้อ ตัวนี้ 55,000 นะครับพี่น้องครับ อุ้ย นี่น้องเบิ่ง
กำลังห่าว
กำลังห่าวพี่น้องครับ นี่ลูก CY 55 นะครับ หนังนุ่นอยู่จนๆ แบบนี้แหละ มักแบบนี้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีงัวสาว มีงัวน้อยให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนำเนาะ นี่แหละ ข้อขาแข้งขาครับ อันนี้เขาบ่รู้ว่าได้เฮ็ดบ่ตัวนี้
ได้เฮ็ดครับ
เฮ็ดแล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่เอาไปลูกไปเร็ว 55,000 นะครับพี่น้องครับ เอาสูง 100 กับ 120 กว่านะครับ 125 บวกอยู่ดอกพี่น้องครับตัวนี้ นี่ที่เด็ด 2 ได้ 3 นี่ครับ 89,000 นี่มาเอาโลดตั้งแต่ลูกเลยครับ ใส่แล้วพี่น้องครับ เบิ่งเอา นี่คู่นี่ นี่นะครับเด้อ นี่ละ 89,000 นะครับเนาะ เอา มื้อนี้คอกงัวชินจังกะมีมาให้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
แต่ว่ากะมีงัวมาเรื่อยๆ อยู่แม่นบ่ครับ
มีเข้าเรื่อยๆ ครับ
เข้าเรื่อยๆ กะสิมีราคาประมาณนี้แม่นบ่
ครับ
มีแม่ลูก มีงัวท้องกะสิราคาประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
กะสิเป็นงัวหัวโล้นตัวใหญ่ๆ ซั่นกะ 80,000 กว่าแม่นพี่น้องครับ เอา อยากจะได้กะติดต่อติดตามไว้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชร วัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องวัวเพชร สูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง